โอ้ คุณครับ
หาเป็นนาคนมาเห็นไหมเนี่ย
ตัวบักแง่ครับ
ตำนาผู้ยำหมดเลย
ตัวนี้ โอ้ หมานมาแล้วครับ หมานมาแล้วเช้านี้ครับ เอา เหลืออีกหลายหลังครับ
ทำกันยาวๆ
หาใส่ตุ้มกบครับมื้อนี้ โอ้ ดินแข็งฮะ เดี๋ยวพ่อใส่ดิพ่อ นี่ไปไทยก็
ห้าแม่ ห้าคนเป็นร่องไหม
เหยื่อปลาเข็งน้อยครับมื้อนี้ นี่ครับ เอาไม้เสียบไปพร้อมครับ เพื่อกบมันถึงจะเต้นลงน้ำ เอาหญ้าปกไว้จักหน่อยครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ หมายก็ใส่นำสาครับ สาในป่าในดงครับ เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าจั่งมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าสิได้จักแต้มครับ โอ้ หลังแรกก็ใส่ไว้ไฮ่นานี่แหละครับ เป็นตามีกบบุนี่ครับ ฮะ โอ้
แต่ปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งน้อยอยู่คือเก่าครับ หลังแรก เอาทิ้งหมดเลย รถเลยวะ หลังนึงใส่ไว้ในสระพู้นครับ หลังนี้เห็นกบเต้นลงอยู่นี่ครับ หลังนี้ แต่บ่รู้ว่าสิเข้าตุ้มบ่ครับ คือบ่เห็นเต้นเนาะหลังนี้เนาะ ถือว่า ฮะ โอ้ ถืกแล้วครับหลังนี้ครับ ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ ป๊าด
โอ้ ใส่งามเลย
พู้นน่ะ โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย แต้มใหญ่มาแล้วครับ แต้มใหญ่ เอา ใส่ถุงเขียวมายังรู้
โอ้โห เลี้ยงไปเข่งน้อยจะท้องไข่
ใส่หลายตัวเลยดิ โอ้ คุณครับ
หาเป็นนาคนมาเห็นไหมเนี่ย
ตัวบักแง่ครับ
ตำนาพยายามหมดเลย
ตัวนี้ โอ้ หมานมาแล้วครับ หมานมาแล้วเช้านี้ครับ เอา เหลืออีกหลายหลังครับ
ทำกันยาวๆ พยายาม
เออ หลังหนึ่งใส่ไว้ในสระนี่ครับ คือบ่เนาะครับ หลังนี้ก็ได้ โอ้ งูครับ งูเข้าก่อน โอ้ เป็นตามีกบอยู่ดิครับ พู้นนะ กินกบจนตายครับพู้น งูกัดกบตายเพราะกบน้อย โอ้ เสียดายขนาด พู้น เฮ้ย เอางูออกกันครับ งู ดึงหางเลยครับ ไป พู้น กบน้อยตัวนึงตายซ้ำครับ นั่น เอา ลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ เต้นลงเส กบเต้นลงเสนะ ตัวบักแง่ โอ้ บัว โอ้ มีแต่ปู โอ้ เต้นลงน้ำเสครับ โอ้ เงือดไหล เป็นจังใดเนาะครับ หลังสุดท้ายท้ายสุดนี่เนาะ เงียบกริบครับ
ไปบังกันดีก่อน
เทเด็กตัวเอา เอาเขียว
ใส่เบ็ดยังได้รุ่นกว่านี้ เอา
สรุปผลงานได้กบสองตัวครับ ตัวหนึ่งงูกิน นี่ครับ กินปลาเข็งไหลจนอ้วนตัวเงี้ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าไปดักให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ